สามสอง
สวัสดีจ้าวันนี้ อรชรจรจัดจัดหนักจัดเต็มทุกงานใครจ้างไปจ้า
อีดอกทองเดี๋ยวผมมารับงานเอ็นที่ไหนได้งานแห่นาคอีดอกทองเอ็นอะไรของมึง
เอ็นอะไรจะ
เอ็นอะไร
เอ็นข้อไก่เหรอ
นี่ยังไงก็เถอะแห่นาคก็ยังดีแต่ขอให้รับแต่เพราะบนบกนะถ้าลงเรือกูไม่ไปกับมึง กูกลัวโดน
ให้แต่งตัวตั้งแต่ตีสี่มางานอย่างนี้นะแหมอีดอกไม่ดูเลยไม่ดูเลยแหมอีตลกตกอับอีตลกตกต่ำ
ทำไมมันจะไม่รับงานบวชล่ะ
ทำไม
มันเป็นอุปชาด้วยไง รับสองต่อ
หลวงพี่
พี่พ่อมึงสิ อีเด็กเหี้ยสวยอยู่คนเดียวไม่พูดไม่พูดเหี้ยอะไรเลย
อันนี้แต่งตัวแบบอะไรครับมาในชุดแบบอะไร
เมียนาค
เมียนาค
เมียนาคหรือเอลวิสเพสลีย์
ว่าไง
อันนี้อะไร
อันนี้ มา
เซ็กซี่ไหมคะ
เซ็กซี่ค่ะ
โอ้เซ็กซี่ไหมคะอีสัตว์พูดไม่คิดพูดเหมือนบ้านไม่มีกระจก ยังไงก็ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับเพจอรชรจรจัดนะครับเป็นเพจใหม่ของอรชรจะจัดหนักจัดเต็มหรืออะไรทั้งนั้น มารับถ้าเจ้าภาพใจกล้าใจถึง
แต่ไม่รู้นะคะว่างานนี้จัดไม่จัดแต่จัดว่าเฮียแล้วเราพาไปทำอะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะอีฉันอ่าเจ๊ก้อยในตำนานค่ะพอดีมีเพื่อนก็เลยชวนเพื่อนมาแต่ไม่ต้องห่วงนะคะชุดนี้จัดเต็มอ่าจัดเต็มจัดมันจัดฮา
ใช่ค่ะ
เยี่ยวไม่แตกไม่ใช่ชุดนี้
จัดเต็มค่ะเต็มเต็มเต็ม
ทุกครั้งจะเป็นอะไรแล้วแต่ยกเว้นแห่หน้าศพอย่างเดียวนะคะอย่างอื่นจัด
ได้ค่ะรับรับค่ะรับค่ะ
รับรับ
รับค่ะน้ำตาน้ำตาดีมาก
ไม่ศพแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซ้อมมึงซ้อมก่อน
ไม่ศพแรกก็ยายชอนไง
ไม่เด็กเหี้ยโอเคนะครับฝากด้วยนะครับเพจอรชรจรจัดฝากด้วยนะจ๊ะยังยืนหยัดอยู่จ้า
จ้า ไปไปอาบน้ำหน้ากันแล้วค่ะ